นี่ยายนี่มันเป็น คณะสงฆ์พร้อมโยมพร้อม หันนมยังบรรดาสัมภควโตบุพากนมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสวันทามิภันเต สัพพังอปราทังกัมมัฏเมภันเต มายากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังบุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ สัพพังอปราทังกัมมัฏเมภันเต อุกาสทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมัฏเมภันเต ผู้ใหญ่เอาลูกหลานเอาดอกไม้ธูปเทียนมา
โอเค
ใส่ข้างเอาวางตรงนั้นแหละ
กราบมอบ
เดี๋ยวให้โยมเอาไปก่อน เอาพอดีแล้วเอาหมอบลง
กราบ
อุกาสขมามิภันเต วันทามิภันเต สัพพังอปราทังกัมมัฏเมภันเต มายากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังบุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ สำหรับพิธีขอขมาก็ ต่อไปก็จะได้ กราบนิมนต์ ประธาน
คณะสงฆ์ที่ สรงน้ำศพเสร็จแล้วนิมนต์ขึ้นอาสน์ นิมนต์ขึ้นอาสน์ นิมนต์ขึ้นอาสน์อนุเคราะห์วันนี้อนุเคราะห์มาติกาบางสกุล นิมนต์ถ้ารดน้ำศพเสร็จแล้วนิมนต์ขึ้นอาสน์
ทุกรูปนะครับ
ทุกรูปเลยทุกรูปเลย
นิมนต์นะครับ นาจาเตรียมประมา สำหรับหลวงพี่หลวงพ่อ พระเถรานุเถระที่ยังไม่ได้ส่งน้ำก็นิมนต์นะครับ โยมจะได้ต่อ ครับผม
ก็แจ้งพิธีการคร่าวๆก่อนที่จะส่งน้ำศพเสร็จ สำหรับคณะสงฆ์ก็ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นะครับทุกรูป สำหรับญาติโยมก็ ส่งน้ำศพเสร็จก็ลำดับต่อไปก็จะ เจริญพรเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลตะอองของเราเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็จะได้ประกอบพิธีการ สมาทานศีล แล้วก็อาราธนา สวดพระมาติกาบังสุกุลเป็นลำดับต่อไปก็ขอแจ้งกำหนดการในลำดับต่อไป ก็สำหรับ ท่านนายกก็จะเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกัน ก็จะให้เป็นประธาน จุดประธานทอดวางผ้าไตร ศพที่หน้าศพหลวงพ่อ ลำดับต่อไปก็แจ้งกำหนดการคร่าวๆ
ครับ ชื่อ หลวงปู่น้อยนะครับอยู่วัดกาเกาะนะครับ
ญาติโยมรอเลยโยม
ตอนนี้ก็รดน้ำศพอยู่นะครับ
ประหยัดเวลา
หลวงปู่น้อย
บ้านประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป เรามาเลยโยมเข้าแถว เรา จัดระเบียบกายของเราก็เข้าเป็นแถวเนาะระเบียบกายระเบียบใจของเราต้องได้ ไม่ต้องลัดคิวกันนะ ก็ ให้เข้าเป็นแถว เข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ เดินไปทางไหนเราทางนี้ก็ มาทาง ซ้ายมือของเราแล้วก็ รถสองน้ำศพเสร็จแล้วก็เดินออกทางขวามือของเรา ไม่ต้องกราบนะโยมพนมมืออย่างเดียวพอเพราะว่าประหยัดเวลาถ้ากราบมันจะใช้เวลาเยอะ พนมมือด้วยอาการอ่อนน้อมด้วยความเคารพที่เราแสดงความเคารพต่อหลวงพ่อ หลวงพ่อน้อยของเรา
หลวงพ่อน้อย
ที่ท่านเป็นประธานที่พระสงฆ์เป็นเจ้าถือว่าเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ของเราเนี่ยเราให้ความเคารพใน ที่ท่านได้ทำนุบำรุงช่วยพัฒนาวัดวาของเราถือว่าเป็นคุณงามความดีที่ท่านสร้างให้กับชุมชนของเรา ถือว่าท่านได้ ชี้ทางออกบอกทางถูกชี้ทางออกบอกทางสว่างให้กับเรา ดูเวลาก็ปลาย ชีวิตของหลวงพ่อก็86 ปีแล้วตอนนี้ก็ปลายปี ช่วงปลายก็ ให้เราระมัดระวังใครที่อยู่ช่วงปลาย ก็ ถือว่าชีวิตของคนเราต้องมีวันนี้ทุกคนทุกรูปให้เราพิจารณาเป็นมรณสติ นะเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะ ตายแล้วตายวันไหนเกิดวันไหนตายวันไหนเกิดอาจจะรู้แต่ว่าตายเราไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าตายด้วยโรคอะไรตายเวลาไหนนั่นเอง กาโลคัสไม่รู้ว่าวันเวลาที่เราจะตายนั้นตายวันไหน แต่ ชีวิตของเราก็อย่าใช้ด้วยความประมาท แล้วก็ให้เราพิจารณาด้วยมรณสติ สิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราทำต่างๆเนี่ยกัมมะโยนิกัมมะพันธุเป็นสิ่งที่เรากระทำเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นแดนเกิดเนี่ย สิ่งที่เราทำนี่ก็คง ก็ใกล้จะคงจะหมดแล้วเนาะโยมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ส่งน้ำศพหลวงพ่อก็ไม่เป็นไรเราก็ ทำได้มาร่วมพิธีแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าลำดับต่อไปก็คง